ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ขับฟรีไปเลย 120 วัน ของแต่งอีกมากมายค่ะ คุณลูกค้า นี้เป็น TOYOTA VIOS นะคะ เป็น Gen 3 1.5 ตัว E ค่ะ มาในราคาขาย 355,000 บาทค่ะ คุณลูกค้า แต่ให้ส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย 30,000 บาท เหลือขายเพียงแค่ 325,000 บาทเท่านั้นจ้า ผ่อนเพียง 6,554 บาท ผ่อนเพียง 6 ปี 72 งวดเท่านั้นจ้า ก็มาพร้อมชุดแต่งรอบคันไปเลย มูลค่า 15,000 บาทนะคะ ที่สำคัญดูไฟเขาค่ะ โฉบเฉี่ยวเลย คุณลูกค้าตัดขอบตัดมุมมาหรูหราเลยนะคะ กระชังด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ กลมกลืนดูล้ำลึกเลยนะคะ มาดูด้านหลังคันนี้เลยค่ะ มีกล้องหลังให้ด้วย บอกเลยภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ทรงสปอร์ตดูสวย ดูล้ำสมัยเลย ด้านหลังนั่งได้ถึง 3 คนเลยสบายๆ มาดูหน้าคอนโซลของเขาเลยนะคะ เล่นแผ่น CD ได้ DVD ได้ FM AM เล่นได้นะคะ เป็น Air on the Rock ปรับได้ 4 ระดับเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันได พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ บอกเลยหรูหราทันสมัยเลย กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ใครอยากได้รถสักคันคิดถึงซันออโต้จ้า